สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้แอมต้องบอกกันเลยว่ามาทำคลิปวิดีโอนะคะเปิดถุงเครื่องสำอางนะคะว่าแอมไปช้อปปิ้งอะไรมาบ้างนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะเพิ่งกลับมาจากฮ่องกงนะคะแล้วก็โพสต์รูปไปใน Instagram แล้วก็ Facebook นะคะก็มีเพื่อนๆหลายท่านว่ารอดูรีวิวว่าซื้ออะไรมาบ้างนะจ๊ะอย่างแรกเนี่ยขอดมยาดมก่อน เพราะว่าของมันเยอะจริงๆนะเธอเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะว่ามีถุงอะไรบ้างนะ อันนี้อ่ะจบไปก่อนนะหนึ่งเซต มีอันนี้อีกหนึ่งเซตเราเริ่มกันที่ของที่ไม่ใช่เครื่องสำอางก่อนดีกว่าเนาะอ่ะมาเริ่มกันที่ถุงแรกนะคะจะขอเปิดเป็นนี่ก่อนเลย Adidas นะคะแอมซื้อกางเกงมานะเป็นกางเกงขาสั้นนะ เป็นลักษณะแบบนี้ที่ซื้อมาเนี่ยจริงๆวันนั้นไม่ได้ตั้งใจไปซื้อหรอกแต่ว่าวันนั้นไปกินข้าวแล้วคืออิ่มจัดอิ่มแบบอิ่มมากๆแล้วคือวันนั้นใส่กางเกงยีนขาสั้นไปแล้วกางเกงยีนที่แบบรัดอะแล้วคือมันหายใจไม่ออกคือกินเยอะมากก็เลยแบบก็เลยไปซื้อกางเกงของ Adidas แบบกางเกงขาสั้นนะที่ฮ่องกงอยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าพันประมาณเกือบพันห้าตัวนี้นะแล้วก็ซื้อมาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คือตัวที่ใส่ไปแล้ว <laughs> คือแบบมันไม่ไหวจริงๆอ่ะก็เลยต้องซื้อเปลี่ยนตอนนั้นเลยนะคะอ่ะถุงวสันต์มั่งดีกว่าอ่ะถุงวสันต์นะว่าแอมได้อะไรมาบ้าง หลังจากที่แอมไปวสันต์เนี่ยแอมไปซื้อขนมมาก่อนแต่ว่าจะขอบอกก่อนว่าร้านสะดวกซื้อหรือร้านขนมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีถุงให้จะต้องซื้อถุงนะคะจะต้องซื้อเพราะฉะนั้นแอมก็เลยเอาขนมเนี่ยใส่ถุงวสันต์มานะขนมที่แอมซื้อมาก็จะเป็นประมาณเนี้ย เป็นชาเขียวเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มีสาหร่ายนะ ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณสิบกว่าเหรียญยี่สิบเหรียญประมาณเท่านี้ประมาณสี่สิบแปดสิบบาทประมาณเท่านี้แหละ ก็ซื้อมาหมดเลยนะจ๊ะแล้วก็ที่แอมซื้อมานะคะจะเป็น Biore นะที่แอมซื้อมาจะเป็นโฟมนะเป็นสูตร whitening แล้วก็เป็นตัวสครับนะคะก็เป็นหลอดใหญ่อยู่พอสมควรนะซื้อมาสามหลอดนะจ๊ะโอเลนะคะทั้งสามอันเลยนะจ๊ะอันนี้เนี่ยจะเป็น Deep Cleansing Line นะคะซึ่งแต่ละสูตรเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะสีม่วงจะเป็น Oil Control นะจ๊ะ แล้วก็สีฟ้าเป็น Deep Modify นะคะ Cleansing แล้วก็เป็น Milk Fair Milky Fair นะคะก็ลองซื้อมาสามหลอดเลยต่อมานะคะก็จะเป็นถุงของนี่เลยจ้า L'Occitane นะคะเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนั่นเองนะจ๊ะสิ่งที่แอมได้มานะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะเป็น eye cream นั่นเองนะคะจริงๆตัวนี้ติดอยู่ใน top สิบ ของของขายดีของแบรนด์นี้นะคะจะมี eye cream สองตัวที่ติด top สิบ แอมก็เลยถามเขาว่าตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันดีกว่ายังไงเพราะว่าราคาเนี่ยมันแพงกว่าประมาณเท่าตัวหนึ่งตัวนั้นประมาณหกร้อยเกือบ สามพัน บาทแต่ตัวนี้สามร้อยห้าสิบดอลลาร์ฮ่องกงนะคะหรือประมาณเกือบ สองพัน ประมาณนั้น <laughs> อ่ะแอมก็เลยถามเขาว่ามันต่างกันยังไงแล้วเขาบอกว่าตัวนั้นเนี่ยจะครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยหมองคล้ำนะคะแล้วก็บริเวณรอบดวงตานะคะตีนกาหรือรอยเหี่ยวย่นอะไรต่างๆเนี่ยจะช่วยหมดเลยนะจ๊ะส่วนตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องรอยหมองคล้ำนะคะแล้วก็เพิ่มมอยเจอไรเซอร์ให้กับดวงตานั่นเองนะคะแอมก็เลยเลือกตัวนี้มันเป็นอะไรที่แอมมองหาอยู่ก็คือช่วยเรื่องรอยหมองคล้ำใต้ตานั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าดีไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกนะจ๊ะนอกจากนั้นเนี่ย ซื้อของในแบรนด์นี้นะคะเขาก็ให้ tester มานะให้ tester มาทั้งหมดสามตัวเนี่ยแหละตัวนี้แหละที่แอมบอกนะคะก็จะเป็นลักษณะเนี่ยเหลืองๆแบบนี้คือ eye cream ที่เขาบอกนะว่าช่วยเรื่องรอยตีนกานั่นเองนะจ๊ะแล้วก็มีเขาก็ให้อะไรมาอีกเนี่ยเป็น whitening cream นะคะแล้วก็เป็นโลชั่นนะจ๊ะอ่ะโอเคหมดไปแล้วนะกับ L'Occitane นะจ๊ะต่อมาค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะที่แอมได้มาก็คือนี่เลยเป็นน้ำหอมของ Bulgari นะคะสีม่วงนะคะที่แอมซื้อมาเนี่ยตอนแอมซื้อแอมใช้ที่ฮ่องกงเลยและแอมก็แกะกล่องเลยนะคะเพราะว่าแอมกลัวว่าเวลาเข้าสนามบินไทยจะโดนตรวจโดนอะไรหรือเปล่านะแอมก็เลยทิ้งกล่องไปเลยนะจ๊ะตัวนี้ซื้อมาอยู่ที่ประมาณหกร้อยเกือบ สามพัน บาทนะก็ สี่สิบมิลลิลิตร นะจ๊ะอ่ะต่อมาจะมาถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะนั่นก็คือร้านเปิดถุงของซาซานั่นเองนะจ๊ะว่าแอมไปได้อะไรมานะนี่แหละ ตัวนี้ <laughs> Bioderma นะคะต้องขอพูดก่อนเลยว่าวันที่ไปเนี่ยเดินหกช็อปค่ะไปคิมชาชุยไปมงคงนะคะเดินทั้งหมดหกช็อปค่ะสรุปว่าหกช็อปที่แอมไปเดินเนี่ยไม่มี Bioderma สีชมพูคือขายหมดทุกที่เลยเหลือแต่ว่า Bioderma สีเขียวนะจ๊ะแล้วไปได้อีกทีเนี่ยรู้สึกว่าจะแถวเซ็นทรัลมั้งอืมก็เลยได้มานะคะก็เลยซื้อมาสองขวดนะราคาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเหรียญฮ่องกงนะคะหรือว่าประมาณห้าร้อยห้าสิบประมาณห้าร้อยบาทประมาณนี้นี่แหละเออก็ซื้อมาเลยสองขวดนะจ๊ะเป็นนี่เลยค่ะ Biore นะจ๊ะที่เราได้โพสต์กันไปใน Instagram แล้วนะจ๊ะเอ่อ Mega Remover นะคะซื้อมาสองอันเลยเพราะว่ายังไม่มีขายในไทยนะคะก็เลยอยากลองก็เลยซื้อมานะคะราคาอยู่ที่ห้าสิบเหรียญฮ่องกงนะคะหรือว่าประมาณ สอง ร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะตัวต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลยจ้า Lancôme นะอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะเวลาที่แอมเดินทางเนี่ยแอมจะพกอะไรที่มันเป็นอันเล็กๆอะคือไม่ชอบพกอันใหญ่นะคะตัวนี้ก็เป็น Lancôme นะเป็น Instant Cleanser Sensitive Eye นะคะก็เหมาะเป็นเป็นสูตรอ่อนโยนนั่นเอง นั่นแหละแต่ตัวนี้ใช้ดีนะเพราะว่าแอมใช้มานานแล้วนะคะของ Lancôme ก็ราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์ฮ่องกงนะหรือประมาณประมาณพันหนึ่งอะเออไปฮ่องกงทุกครั้งเนี่ยแอมจะซื้อ water spray มาทุกครั้งเพราะว่าที่นู่นเนี่ยราคาไม่ค่อยที่จะสูงเท่าไหร่แล้วก็มีให้เลือกหลายๆแบรนด์นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยแอมยังไม่เคยลองเพราะฉะนั้นก็เลยซื้ออันเล็กมานะคะเป็นของเป็นของแบรนด์ของฝรั่งเศสนะอืมเป็นชื่อแบรนด์อะไรอ่านไม่ออก อะไร คูเดลาคูเดไลท์ปารีสนะคะช่วยเกี่ยวกับความชุ่มชื่นนะคะนี่แหละค่ะตัวต่อมานั่นก็คือฮาดะลาโบนั่นเองนะคะแอมไปฮ่องกงทุกครั้งจะต้องซื้อกลับมาทุกครั้งนะตัวนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะคะเดี๋ยวจะมาลองว่ามันดีไม่ดียังไงแล้วจะมาอัปเดตใน Facebook นะจ๊ะเดี๋ยวนะเธอคือแบบว่าเราขอปั่นเหงื่อแป๊บได้ปะคือถุงต่อไปมันใหญ่มากอะแล้วเราต้องพูดกี่นาทีนะถึงจะจบ <laughs> ดูดิคือแบบเยอะมากอะรู้สึกแบบฉันป่วยหรือเปล่าดึงสตินิดนึงก่อนก่อนช้อปปิ้ง นี่นะคะที่แอมได้มานะคะเป็น Snail Face Mask นะคะช่วยเกี่ยวกับให้หน้าดูอ่อนเยาว์นะคะแล้วก็เติมเต็มความชุ่มชื่นให้ผิวนั่นเองนะคะแอมไปถึงซาซ่าเนี่ยแอมจะบอกก่อนเลยว่าไปบอกพนักงานเลยว่า you ช่วยหา My Beauty Diary ให้หน่อยเพราะว่าตัวนั้นเป็นมาสก์ที่แอมใช้ประจำนะอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีแล้วเขาบอกว่าถ้า you ชอบมาสก์เนี่ยลองแบรนด์นี้ดูเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบคนนิยมใช้กันมากนะคะในในในฮ่องกงนะแล้วก็ราคามันไม่ได้สูงมากนะคะก็คือสองแพ็คเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเก้าดอลลาร์ฮ่องกงนะคะหรือประมาณห้าร้อยบาทนั่นเองนะคะก็มีแพ็คละสิบแผ่นนะจ๊ะก็เท่ากับเอ่อยี่สิบแผ่นห้าร้อยนะคะชื่อแบรนด์ว่าซาซา ทิไนท์ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> ก็นั่นแหละซื้อมายี่สิบนะสำหรับอันนี้และตัวต่อมานะคะก็เป็นนี่เลยจ้าเป็น Green Caviar นะคะตัวนี้ช่วยเกี่ยวกับความชุ่มชื่นเช่นกันนะจ๊ะก็ซื้อมายี่สิบแพ็คอีกแล้วเอ้ยยี่สิบแผ่นยี่สิบแพ็ค <laughs> ต่อมานะคะนี่ก็คือมาสอีกแล้วนะคะเราไม่จบไม่สิ้นกันสักทีนะคะกับมาสนะคะนั่นก็คือ Touch Therapy นะคะ Beauty Salon Whitening Mask White Pearl นะคะหรือว่าสารสกัดที่ทำจากไข่มุกนั่นเองนะคะแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะจ๊ะก็ซื้อมาลองนะอันนี้จำราคาไม่ได้แต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะทั้งหมดสิบแผ่นในหนึ่งกล่องนะจ๊ะก็ได้มาเท่านี้ก็เป็นแบรนด์ของซาซาทิไนอีกแล้วนะคะตัวนี้เป็น Aloe Vera Yogurt White Repair Mask นะคะช่วยซ่อมแซมผิวแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสนะตัวนี้แพงนะไม่รู้คิดอะไรถึงหยิบมา เก้าสิบเก้า ดอลลาร์ฮ่องกงหรือประมาณห้าร้อยเกือบห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็มีแพ็คนึงมีแค่หกแผ่นเองแต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะมาลองกันนะคะตัวนี้แพงหน่อยนะแล้วก็พูดกันคอแหบคอแห้งแล้วนะเพื่อนๆนะ <laughs> ยังไม่จบสักทีนะคะนี่เลยค่ะมาร์กอีกแล้วนะจ๊ะแอมเข้าไปในร้านของซาซ่านะและแอมถามพนักงานว่า you พอจะแนะนำเอ่อ eye mask ให้หน่อยได้ไหมเพราะว่า I มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับขอบตาหมองคล้ำนะแล้วเขาแนะนำมาแบรนด์แรกเนี่ยเขาแนะนำคือแบบเห็นราคาแล้วแบบเฮ้ยสู้ไม่ไหวอะสิบแพ็คราคาหกร้อยดอลลาร์ฮ่องกงนะคะหรือประมาณ สามพัน บาทอะเธอคือแบบหกร้อยกว่าๆฮ่องกงคือแบบราคาแพงไปป้าแค่แบบมาร์กตาแอมก็เลยถามเขาว่า you พอจะแนะนำแบรนด์อื่นได้ไหมเขาก็เลยแนะนำแบรนด์นี้แบรนด์เดิมนะคะก็คือซาซาทิไนท์เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นสูตรเอ่อนกนางแอ่นนะคะแล้วก็ผสมไอ้นี่ด้วยคาเมเลียจะช่วยเกี่ยวกับความชุ่มชื่นทำให้ผิวกระชับและก็เต่งตึงขึ้นให้ดูเด็กขึ้นประมาณนี้นะจ๊ะก็เป็นสูตรนี้นะแล้วก็อีกอันนึงแอมไปซาซ่าอีกร้านหนึ่งมาเขามีโปรโมชั่นอยู่ก็คือซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่องนะคะสูตรเนี่ยตัวนี้เป็นสารสกัดจากไข่มุกดำนะคะจะช่วยให้ตาเนี่ยดู bright นะคะแล้วก็ช่วยลดรอยหมองคล้ำนั่นเองนะคะจะช่วยให้ตาเนี่ยกระปรี้กระเปร่าขึ้นนั่นเองนะจ๊ะอ่ะตัวนี้หมดไปแล้วโอเคต่อมานะ เป็นแพนด้ามาร์ค คือแบบ น่ารักมุ้งมิ้งมาก เขามีมาร์คปากนะคะแล้วก็มีตาแล้วก็มีจมูกนะแต่เราเลือกแพนด้ามาเพราะว่าเรามีปัญหาแพนด้าก็คือใต้ตาหมองคล้ำนั่นเองก็ซื้อมาสองอันนะคะอันนึงอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ไม่เขียนราคาไม่เขียนราคาแต่มันเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะจ๊ะก็ซื้อมาสองอันซื้อมาลองนะจ๊ะ <laughs> เอิ่ม เอิ่มอีกแล้วฉันยังไม่จบกับซาซ่านะคะ อ่ะเรามาเริ่มที่ตัวแรกนะคะเป็น Dolly Wing นะเป็นขนตาปลอมนั่นเองนะคะ ในกล่องนึงเนี่ยจะมีสองคู่นะคะแอมใช้ไปตอนแอมอยู่ฮ่องกงคู่หนึ่งนะแล้วก็มีกาวติดขนตาให้นะจ๊ะ คุณภาพมันน่าจะดีกว่านี้อะถ้าเกิดราคาเท่านี้เกือบห้าร้อยแอมคิดว่าไปซื้อแบรนด์อื่นดีกว่านะที่ซื้อมาลองเพราะว่าอยากรู้ว่ามันดีขนาดไหนนะคะที่มันแพงขนาดนี้โอเคแล้วก็ไม่พูดถึงแล้วนะอันนั้นเรามาพูดถึงอันนี้ดีกว่าเป็นมาสคาร่านะคะตัวนี้อยู่ที่เก้าสิบห้าดอลลาร์ฮ่องกงนะคะตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับเพิ่มความงอนและก็ความยาวให้กับขนตานะแบรนด์เซนาเซนาซานาเซนาเออนั่นแหละประมาณนี้นะจ๊ะเป็นสีดำ extra black นะคะต่อมานะคะเป็นนี่เลยแอมใช้อยู่คือแอมอยากจะบอกว่าแอมใช้กระดาษซับมันมาหลายแบรนด์นะแต่ว่าแอมชอบแบรนด์นี้นะคะแล้วที่เมืองไทยเนี่ยขายราคาค่อนข้างที่จะแบบแพงอยู่ใช่ไหมแพ็คหนึ่งร้อยกว่าบาทใช่ป่ะอันเล็กๆอ่ะอืมอันเนี้ยเจ็ดสิบแผ่นนะคะราคาอยู่ที่สิบห้าดอลลาร์ฮ่องกงแปดสิบไม่ถึงแปดสิบบาทอ่ะคือถูกมากนะคะแอมก็เลยซื้อมานะซื้อมาเก็บไว้เป็นที่เขียนคิ้วนั่นเองนะคะจะมีทั้งหมดสองด้านนะคะคือเป็นด้านแบบ เป็นเหมือนพู่กัน liner อะแล้วก็เป็นด้านดินสอด้านหนึ่งนะจ๊ะเขาเคลมมาบอกว่าเป็น twenty-four hours นะคะ ก็คืออยู่ติดทนนานนั่นเองนะ แอมอะอยากได้ดินสอเขียนคิ้วประมาณนี้มานานแล้ว คือที่แบบเป็นอายไลเนอร์เพราะว่ามันสามารถเขียนได้แบบแหลมเท่าที่เราต้องการนะ คือเราไม่ต้องมาแก้ที่หลังนะคะ แอมก็เลยซื้อมาเลยสองอันนะคะ ต่อมานะคะเป็น Maybelline นะ ตัวนี้แอมเห็น กูรูในฝั่งยุโรปเนี่ยจะพูดถึงกันเยอะนะ แอมก็เลยซื้อมาลอง เพราะว่าในไทยยังไม่มีขายนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบ ดอลลาร์ฮ่องกงนะ หรือประมาณเกือบ สี่ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ ก็ซื้อมาลองนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะจ๊ะ ต่อมานะคะเป็นมาสคาร่านะ ตัวนี้ก็มีขายที่ไทยนะคะ เป็น ซี เอ นั่นเองนะคะ แอมคิดจะซื้อหลายครั้งนะคะ ไปเดิน Eve and Boy ไปเดินที่ไหนก็แล้วแต่ว่าสันบูธจะซื้อหลายครั้ง แล้วก็ไม่ได้ซื้อ ไม่รู้เป็นไรนะ แล้วพอไปฮ่องกงเห็นแล้วแบบ ซื้อเหอะสักทีเหอะ และตอนซื้อเชื่อป้าว่าหยิบโดยที่ไม่ดูราคาไม่คิดอะไรเลย ราคา เก้าสิบห้า ดอลลาร์ฮ่องกงค่ะเพื่อนๆ คือราคาที่ฮ่องกงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทอะแต่ไทยอะขาย สองร้อย กว่าบาท เนี่ยแหละอยากจะบอกว่าเวลาเราไปก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งเนี่ยเราควรที่จะศึกษาราคานะคะ ไม่ใช่จิบหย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 ิบแล้วก็มาดูบิลอีกทีแล้วเฮ้ย คือมันไม่ดีนะ ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ ก็เลยอ่ะซื้อมาลองนะว่ามันดีหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ก็มีขายที่ไทยนะ ถ้าดีไม่ดียังไงเดี๋ยวจะมาบอกนะ ต่อมานะคะเป็น Jolly Wing อีกแล้วนะ ตัวนี้เป็น Eye Shadow เป็นแบบเป็น glitter สำหรับทาตาเปลือกตาก็คือทาใช้แท่งเดียวจบอะคือแบบไม่ต้องทาอย่างอื่นทับนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะจ๊ะ ก็ซื้อมาลองว่ามันจะดีไม่ดียังไงนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับตัวต่อมานะคะ ก็นี่เลย <laughs> ซื้อมาหลายขวดมากนะคะ เป็นของ It's Skin นั่นเองนะคะ เป็นเซรั่มนะสำหรับทาผิวนั่นเองนะคะ แอมซื้อมาหลายขวดเนื่องจากที่เมืองไทยเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะคะ ในเคาน์เตอร์เนี่ย แล้วที่ฮ่องกงเนี่ยขายอยู่ที่ สี่สิบ ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ หรือประมาณ สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ จะมีหลายๆสูตรอยู่เหมือนกันนะคะ แอมซื้อมาตุนไว้เนื่องจากราคามันไม่สูงมากนะคะ สูตรแรกที่แอมซื้อมานะคะ เป็น arbutin นะคะ จะช่วยเรื่องผิวขาวกระจ่างใสนั่นเองนะจ๊ะ ซื้อมาลองนะ ตัวที่สองเป็นสูตรสำหรับ ช่วยเกี่ยวกับพวกเรื่องรูขุมขนนะคะ ก็เลยซื้อมาลอง เพราะว่าเห็นคนเขาพูดกันเยอะนะว่าแบรนด์นี้โอเคอยู่นะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตรวิตามินซีนะ ตัวนี้ก็เติมเต็มวิตามินซีให้ผิวให้ผิวกระจ่างใสนั่นเองนะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตร Licorice นะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องเวลาที่ผิวอ่อนล้านะคะ หรือว่าไปโดนแดดหรือว่าอะไรมาเนี่ย จะช่วยให้ผิวเนี่ยมันรู้สึกว่าฟูขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยมันดูโอเคมากขึ้นนะจ๊ะ ก็เป็นสูตรสีน้ำเงินนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปเปิดถุงที่แอมไปเที่ยวฮ่องกงมานะคะ ก็จบกันแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มาเมาท์มอยหอยสังกันนิดหน่อยนะจ๊ะ แอมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะที่คอยติดตามแอมนะก็อย่าลืมถ้าชอบก็อย่าลืมคลิกไลค์ในคลิปนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับแอมนะคะที่ทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่อยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาบอกได้เลยจ้าและสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูแอมก็อย่าลืม subscribe นะคะจะได้รับข้อมูลดีๆกันตลอดเลยค่ะแล้วก็มี Facebook Fanpage นะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup underscore Amy นะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย